พรุ่งนี้ที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพง มีการจัดกิจกรรมวันเด็กค่ะ วันที่ 13 เดือนมกราคม 2567 ทางเข้าจะเป็นตรงนี้นะคะ ถ้าใครที่มาก็เข้าไปได้เลย เดี๋ยวไปดูบริเวณภายในการจัดงานด้วยกัน ตอนนี้พาทุกคนมาดูบรรยากาศการเตรียมงานของวันเด็กค่ะ พรุ่งนี้ที่สถานีกรุงเทพก็จะมีการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติปี 2567 ตั้งแต่ 8 โมงถึงเที่ยงค่ะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆ น้องๆท่านใดที่ว่างก็แวะมาร่วมกิจกรรมได้ที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพง รับรองของแจกเยอะมาก มีหัวรถจักร QSY ด้วย เข้ามาดูบรรยากาศตอนเตรียมงานไม่ทันค่ะ ตอนนี้จัดเสร็จหมดแล้ว เป็นกิจกรรมดูน่ารักน่ารัก เดี๋ยวพรุ่งนี้คนน่าจะเยอะ มีจักรยานด้วย สวยมากเลยค่ะ วันเด็กแห่งชาติ 2567 ขบวนรถไฟแห่งความสุข วันเสาร์ที่ 13 มกราคม 2567 คลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ ถ้าใครที่ผ่านมา ถ้าเจอกันก็ทักทายกันได้ เจอกันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ